ผ่านไปแล้วสำหรับงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ โดยนิตยสารรวยนั้น เลขที่ออก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นั้น นิตยสารรวยก็ให้เลข หกเจ็ด มา ซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ เราไปดูกันว่า สอง พฤษภาคมนั้นน่ะ นิตยสารรวยจะให้เลขอะไรมาอีกนะครับ โดยในงวดนี้นั้น นิตยสารรวยให้เด่นบน สอง เด่นล่าง ห้า สองตัว สองสาม สองสี่ ห้าสาม และ ห้าสี่ นะครับ สองเจ็ด สองเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามตัวนั้นให้ สี่สองเจ็ด หกสองสาม แปดห้าสี่ และ เจ็ดห้าเก้า แน่นอนว่าเลข ห้าเก้า ยังคงเด่นในทุกๆงวด ซึ่งเป็นเลขมงคลนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามทีมงานนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แฟนๆโปรดใช้วิจารณญาณ